ศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์ตรัง เพิ่มกำลังการผลิตหญ้าสด หญ้าแห้งและหญ้าหมัก รองรับการขาดแคลนอาหารสัตว์ในช่วงหน้าแล้ง ไปติดตามได้จากรายงานครับ ครับเพื่อการเตรียมความพร้อมรองรับปัญหาการขาดแคลนอาหารสัตว์ในช่วงหน้าแล้งนะครับ ทางศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์ตรังครับ จึงได้มีการเร่งผลิตหญ้าแห้งหญ้าสด รวมไปถึงหญ้าหมักที่เห็นอยู่ข้างหลังนี้นะครับ เพื่อเตรียมความพร้อมรองรับปัญหาการขาดแคลนอาหารสัตว์ในช่วงหน้าแล้งที่จะมาถึงนี้ครับ
แปลงหญ้าสดเนื้อที่ หนึ่งร้อยสามสิบแปด ไร่ ภายในศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์ตรัง พร้อมแล้วที่จะเก็บเกี่ยวเพื่อนำไปผลิตเป็นหญ้าหมักและหญ้าแห้ง เพื่อเตรียมความพร้อมรองรับการขาดแคลนอาหารสัตว์ในช่วงหน้าแล้ง รวมถึงแจกจ่ายให้กับเกษตรกรที่เลี้ยงปศุสัตว์ นายอธิพันธ์โชคอำนวยเจ้าหน้าที่พนักงานสัตวบาล ศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์ตรัง เปิดเผยกับทีมข่าว เอ็น บี ที ตรังว่า ขณะนี้ทางศูนย์ได้เตรียมพร้อมหญ้าสดประมาณ แปดสิบ ตัน รวมไปถึงหญ้าหมักที่ใช้หญ้าสายพันธุ์เนเปียปากช่อง รองรับเมื่อเกิดปัญหาการขาดแคลนอาหารสัตว์ โดยกระบวนการผลิตหญ้าหมักนั้น ทางเจ้าหน้าที่จะนำหญ้าสดมาผ่านเครื่องบด และนำไปหมักในถัง สองร้อย ลิตร ใช้ระยะเวลาในการหมัก ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ วัน จึงสามารถนำไปให้ปศุสัตว์กินได้ ด้านเกษตรกรที่สนใจขั้นตอนการทำหญ้าหมัก สามารถเข้ามาขอคำปรึกษาได้ภายในศูนย์ ส่วนหญ้าแห้งขณะนี้ทางศูนย์ได้ดำเนินการสำรองไว้ เพื่อนำไปแจกจ่ายให้กับเกษตรกรที่เลี้ยงปศุสัตว์ไว้แล้วจำนวน สองพันห้าร้อย ฟ่อน ซึ่งที่ผ่านมานั้นทางศูนย์ได้ดำเนินการแจกหญ้าแห้งให้กับเกษตรกรผู้เลี้ยงปศุสัตว์ในพื้นที่จังหวัดตรัง และจังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วกว่า แปดพันหนึ่งร้อย ฟ่อน
เตรียมพร้อมหญ้าสดประมาณ แปดสิบ ตันรองรับไปแล้ว ที่แปลงสองที่เขาไผ่อำเภอรัศดา แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือทางหญ้าหมักใช้เนเปียบักช่อง หมักรองรับให้เกษตรกรมา รับที่ ที่ศูนย์วิจัยอาหารสัตว์ตรังได้เลยครับหญ้าแห้งตอนนี้ก็เริ่มดำเนินการนะครับ ตอนนี้ทำไปประมาณ อยู่ที่ สองพัน ห้าร้อย ก้อนนะครับ
นอกจากนี้ทางศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์ตรัง ที่สำนักงานอำเภอเมืองจังหวัดตรัง ยังมีการแจกต้นพันธุ์ของหญ้าเนเปียปากช่องหนึ่ง และหญ้าแพงโกล่า สำหรับเกษตรกรผู้ที่สนใจเพื่อนำไปปลูกเองได้อีกด้วย
ครับสำหรับเกษตรกรผู้ที่สนใจหรือประสบปัญหาการขาดแคลนอาหารสัตว์ สามารถที่จะติดต่อได้ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์ตรัง สอง แห่งด้วยกันนะครับ จุดแรกที่อำเภอรัศดา ส่วนจุดที่สอง บริเวณอำเภอเมืองแห่งนี้นะครับ เพียงแค่ท่านแสดงบัตรประจำตัวประชาชน และสามารถเดินทางมารับได้นะครับ ในวันและเวลาราชการครับ อนันตชัยพรหมเกื้อถ่ายภาพ อับดุลรอฟูไทยสัน ทีมข่าว เอ็น บี ที ตรัง รายงาน